หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการประยุกต์นะครับ การประยุกต์เรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลม อันนี้ก็จะต้องเป็นทฤษฎีครับ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจฟังนิดนึงเรื่องของทฤษฎีนะครับ เนื่องจาก iPad ของครูปากกาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอชาร์จชาร์จปากกาแป๊บนึงนะครับ ลืมชาร์จทิ้งไว้ ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมแบบต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีการประยุกต์เอาไปใช้แบบอธิบายสิ่งต่างๆ เด็กๆเคยนั่งรถแล้วก็เลี้ยวโค้งไหม <laughs> นะครับ คือถนนถ้าถ้าถนนโดยปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเขาทำถนนเนี่ยเขาจะคำนึงอยู่ด้วยกันสองตัวแปรใหญ่ ๆ ก็คือความเร็วที่รถจะเลี้ยวโค้งได้นะครับ ว่ารถเนี่ยถ้าเขาจะเลี้ยวโค้งได้เร็วที่สุดเนี่ย แล้วไม่หลุดโค้งนะครับ เขาจะ เลี้ยวด้วยความเร็วเท่าไหร่ กับอันที่สองคือ ถนนกับพื้น ถนนกับพื้นนะครับเขามีแรงเสียดทานมากแค่ไหน ถ้าถนนลื่นก็คือแรงเสียดทานน้อยเนี่ยเขาจะหลุดโค้งได้ง่ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยวโค้งครับ ต้องอาศัยเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเข้ามาใช้ ครูอธิบายคำว่าถนนราบหมายถึงถนนนี้ไม่ได้ยกให้มันสูงขึ้นก็คือเป็นถนนอันนึงง่ายๆแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติครูเขียนว่านี่คือเลี้ยว ขวา เลี้ยวขวกนะครับไม่ใช่นะเลี้ยวขวา right turn turn right เนี่ยนะครับ มีรถคันหนึ่งขับมาแบบนี้ครับ ด้วยความเร็วค่าหนึ่ง นะครับ ด้วยความเร็ว v มองมองให้มองให้เป็นนะครับ ว่ารถกำลังเลี้ยวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่าเขาเจอถนนเลี้ยวขวา แน่นอนนะครับ ถ้าเขายังคงขับตรงต่อไปเนี่ยเขาต้องหลุดโค้งแน่นอน เขาก็เลยหักพวงมาลัยให้เลี้ยวขวา คำถามคือเมื่อเขาเลี้ยวขวาแบบนี้ครับ ทำไมเขาถึงไม่หลุดโค้ง ก็คือเขาก็จะไปด้วยความเร็วตามเส้นสัมผัสนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะไปแบบนี้ปึ๊บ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 เป็นการเคลื่อนที่แบบแบบโค้งนะครับ แรงอะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่หลุดโค้งครับอ่ะขอเดาไอ้ขอขอถามนิดนึงครับ เออเด็กๆรู้ไหมครับแรงอะไรที่ทำให้เขาไม่หลุดโค้งครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อ่าได้ยินไหม เอ่อลูกจันครับ ปกติเขาจะต้องหลุดโค้งใช่ไหมครับ พุ่งออกไปเลยแต่ทำไมเขายังสามารถเลี้ยวโค้งได้
แรงเสียดทาน
เยี่ยม ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้น พื้นกับถนนนะครับต้องไม่ลื่นมากต้องมีแรงเสียดทานดังนั้นหน้าที่ของแรงเสียดทานของกรณีของรูปนี้ครับก็คือจะ ต้านไม่ให้เขาหลุดโค้งก็คือแรงเสียดทานตรงนี้ครับแรงเสียดทานที่เราเรียกว่า friction หรือว่า F เล็กเนี่ย จะทำหน้าที่นะครับไม่ใช่ความถี่นะคือแรงเสียดทานนะครับผมเขียนนิดนึงครับแรงเสียดทาน จะทำหน้าที่ผลักเขาให้เข้าสู่ศูนย์กลาง ดังนั้นแรงเสียดทานตัวนี้ครับคือพระเอกของเรื่องนี้ แรงเสียดทานของเราเนี่ยก็เลยทำหน้าที่เข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยวโค้งก็คือแรงเสียดทาน ทำหน้าที่ เป็นแรง เข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ ดังนั้นเมื่อเมื่อเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางแสดงว่าแรงเสียดทานของเราเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R ต้องไหมครับ ทีนี้เด็กๆครับเด็กๆเรียนเรื่องของแรงเสียดทานมาแล้วนะครับ แรงเสียดทานตรงนี้กระทำกับพื้นตรงนี้ครับ นี่คือกล่องนะแล้วก็นี้คือพื้นมันต้องการเลี้ยวโค้งแบบลักษณะ top view ประมาณนี้ครับอ่า side view อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานจะมีสูตรของเขาอยู่แล้วครับก็คือแรง N แล้วก็สัมประสิทธิ์ของเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น F ของเราก็คืออะไรครับ มิวคูณกับ N เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R นะครับแต่ตัว N นี้คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำกลับมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัว N ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับน้ำหนักที่กดทับนั่นเอง ก็คือ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ มิว เอ็ม จี ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R ครับ น้องจะได้สูตรมาสูตรหนึ่งครับก็คือ M กับ M ตัดกัน น้องจะได้ค่า มิวครับเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย อาร์ จี นะครับ ทันไหมทันไหมสูตรนี้มาจากไหน ย้ำนะครับครูจะไม่ค่อยท่องสูตรนะครับครูจะรู้ ครูไม่ครูจำสูตรทั้งหมดไม่ได้ในโลกนี้นะครับแต่ครูจะรู้วิธี ที่มาของมันว่ามันมาจากไหนนะครับดังนั้นที่มาของสูตรนี้ก็มาจากแรงเสียดทานเท่ากับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับแล้วก็แรงเสียดทานก็คือ มิว N N เท่ากับ เอ็ม จี นะครับมันก็ทำมาเป็นทอดๆเรื่อยๆสุดท้ายเราจะได้ว่า พื้นถนนนะครับจะต้องมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเท่านี้ดังนั้นเราจะสามารถหาความเร็ว นะครับความเร็วกำลังสองตัวนี้ครับจึงมีค่าเท่ากับ มิว อาร์ จี สูตรนี้จะใช้บ่อยนะครับสำหรับข้อนี้สำหรับเรื่องนี้หรือบางคนไปเรียนมาก็คือ มิว อาร์ จี หรือ มิว จี อาร์ ก็ได้ครับก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเลี้ยวโค้งครับก็จะมีสูตรหลักๆก็คือหาความเร็วในการเลี้ยวโค้งว่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งน้องจะเห็นว่ามันจะต้องขึ้นอยู่กับสัมประสิทธิ์ ของพื้นถนนนั่นเองนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ซึ่งน่าจะเป็นความเสียดทานจนอยู่แล้วเพราะว่ารถมันเคลื่อนที่ถูกไหมครับ ก็โจทย์ก็จะให้มานะครับหรือให้เราหามา นี่คือถนนราบนะครับที่ไม่มีการ เลี้ยวโค้งไม่มีการทำมุมอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คืออยู่ก็เลี้ยวไปเลย นะครับ แต่น้องเคยเห็น ถนนรถแข่งไหม รถแข่งเนี่ยเวลาคนเขาขับรถเนี่ย เขาไม่ได้ขับแล้วขับตัวตรงๆไปที่โค้งนะครับเพราะเขาต้องการความเร็ว เขาก็เลย เอียงตัวเพื่อเลี้ยวโค้งครับเพราะฉะนั้นกรณีต่อไปก็คือ กรณีของถนนราบแล้วเราเอียงตัวเลี้ยวโค้งนะครับจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นเด็กๆครับเดี๋ยวช่วยวาดรูปนี้ก่อนก่อนจบวันนี้นะครับรูปนี้หนึ่งรูปนะครับ รูปนี้คือล้อรถนะครับ แล้วก็มองลักษณะท็อปวิวแบบนี้ นี่คือแฮนด์รถนะครับ นี่คือล้อรถอ่าแล้วก็นี่คือถนน นะครับ ครูอาจจะวาดคนไว้ตรงนี้นิดนึงก็ได้ครับ อาจจะวาดยากนิดนึงนี่คือไฟรถนะครับ ประมาณนี้ โดยปกติเนี่ยครับคนคนนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะตั้งตัวตรงแบบนี้นะครับตรงนี้เราเรียกว่าแนวดิ่ง ครูเชื่อว่าเรายังคงวาดรูปไม่เสร็จทีนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเขาจะเลี้ยวโค้งครับถ้าเขาจะเลี้ยวโค้งนะครับ โค้งของเขาอันนี้นะครับ ก็คือเลี้ยวเขาเรียกเลี้ยวอะไรเนี่ยเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวซ้ายนะครับเขาก็เลยต้องเอียงตัวจากแนวดิ่งตอนนี้ครูวาดแนวดิ่งก่อนนะอ่านี่คือแนวดิ่ง เขาก็ต้องเอียงตัวจากแนวดิ่งครับแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็นี่คือล้อของเขา เขาวาดประมาณนี้ แล้วก็นี่คือไฟ แล้วก็นี่คือแฮนด์รถ เห็นไหมครับตัวเขาก็จะเอียงไปกับรถด้วย นะครับนี่คือตัวของเขา การเอียงตัวของเขาตรงนี้ครับส่งผลให้เกิดแนวตรงนี้มาแนวหนึ่ง แนวนี้ตัวแนวตัวนี้ครับมันจะทำมุมกับแนวดิ่งเราเรียกว่าเซตา นะครับ ดังนั้นพื้นถนนของเราตรงนี้ครับที่มีแรงเสียดทานนี้แล้วก็มีแรง N ดันอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกแรงปฏิกิริยาเนี่ย มันจะรวมกันครับสองแรงนี้กลายเป็นแรงที่ชื่อว่าตัว R นะครับ ซึ่งแรงตัว R เนี่ยเดี๋ยวครูจะบอกว่าก็ก็ไม่จำเป็นก็ต้องรู้มากก็คือแรง R นี่คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นดันขึ้นไปซึ่งจริงๆมันต้องตรงๆกันนะครับมันก็คือแรง R คือตรงนี้ ซึ่งแรง R เนี่ยก็คือหามาจาก square root ของแรงเสียดทานยกกำลังสองบวกด้วย N ยกกำลังสองนะครับ จากรูปเนี่ยนะครับเราจะพบว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ จากรูปเราจะพบว่า แรง R ของเราตัวนี้ครับ จะแตกแรงเข้ามาฝั่งนี้ครับเป็น R เลยครับ กดอูช่วยหน่อยครับเป็น R เลยครับ ก็รู้
ครับ
ถ้าครูแตกแรง R ตรงนี้ครับมาหาตรงนี้ครับจะเป็น R sin หรือ R cos
R cos ครับ
ทำไม
เอ้ย
เป็น R แล้ว
R cos ครับ
ทำไม
ไม่แน่ใจ
ก็คือ R ตรงนี้เป็นตัว R R คือแรง แรงปฏิกิริยาใช่ไหมครับรวมแล้ว พอครูแตกแรงมาฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็น R นะครับ ตอนนี้คนเอียงตัวนะ เราเรียกว่า R sin เซตา จะรู้ทันไหม เพราะว่ามุมเซตาเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนอีกแรงครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น R เลยครับ cos เซตา และอีกแรงหนึ่งที่เรายังไม่ได้เขียนนี้ครับก็คือ เอ็ม จี อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ ครูอาจจะขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเกรงใจพวกเราเหมือนกัน เราจะได้ว่าถ้าเราพิจารณา แกน x เด็กๆจะได้ว่า r sin เซตา เท่ากับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ และถ้าพิจารณาแกน y ครับ r cos เซตา ก็จะเท่ากับ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นครูขอฝากนี้นะครับ ให้นักเรียนไปทำต่อ แล้วเราจะพบว่ามุมแทนเซตาที่เราเอียงไปเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ v กำลังสองส่วนด้วย rg และก็จะเท่ากับค่ามิว ลองกลับไปทำดูครับ